สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เป้ย ปานวาดเคลื่อนไหว เป้ย ปานวาดเคลื่อนไหวแล้ว หลังหนิงกระแตกล้ำกลืน พูดปมร้าวแตกคอ ล่าสุดคุณแม่ลูกสองอย่างเป้ย ปานวาดเคลื่อนไหวแล้ว หลังหนิงปณิตากระแตสุภักษรกล้ำกลืน พูดปมร้าวแตกคอกลางรายการแฉ จากกรณีก่อนหน้านี้มีข่าวลือสามนางร้ายแตกคอกัน ถึงขั้นถูกเพื่อนเลิกคบ ซึ่งในขณะนั้นโลกโซเชียลต่างก็พุ่งเป้าไปที่ คุณแม่หน้าเด็กลูกสองอย่างเป้ย ปานวาด บุญยรัตน์กลิน โดยสาเหตุข่าวลือในขณะนั้น ก็เพราะหลังจากจับได้ว่ามีเพื่อนคนหนึ่งเล่าเรื่องสามีบีบคอ จนทำให้ข่าวแพร่สะพัดว่าแก๊งนางร้ายถึงกับแตกคอกันเลยทีเดียว โดยในเวลาต่อมาเป้ย ปานวาดก็น้ำตาคลอ เปิดปากยอมรับความสัมพันธ์เพื่อนครั้งแรก ปิดตำนานแก๊งนางร้าย โดยเธอนั้นก็ได้เคลียร์ชัดถึงเพื่อนสนิทอย่าง หนิงปณิตาธรรมวัฒนะ และกระแตสุภักษรเรืองสมบูรณ์ ที่ดูว่ายังไม่มีทีท่าว่าจะดีขึ้น โดยเธอนั้นก็เอ่ยปากเป็นฝ่ายที่แยกออกมาเอง หลังจากทุกอย่างไม่เหมือนเดิม ส่วนโอกาสกลับมาเป็นเหมือนเดิม เราไม่รู้เรื่องอนาคตข้างหน้าหรอกเนอะ แต่เป้ยก็ตัดสินใจที่จะออกมา เป็นคนออกมาเอง เราเลือกที่จะออกมาเอง และล่าสุดหนิงปณิตาธรรมวัฒนะ และกระแตสุภักษรเรืองสมบูรณ์ นั้นก็ได้ออกมาจับมือเคลียร์ข่าวดราม่าผ่านรายการแฉ โดยหนิงปณิตาได้กล่าวว่า 1-2 ปีที่ผ่านมาเจ้าตัวเลือกที่จะเงียบ แต่กลับโดนสังคมโจมตี ทั้งๆที่อยากพูดมาก อยากให้คนตาสว่าง จะได้รู้เรื่องจริง แต่ถ้าพูดไปแล้วจะมีผลกระทบกับบุคคลหลายๆคน และถ้าพูดออกไปเรื่องบานปลายกว่านี้แน่นอน เราทั้งคู่เลือกที่จะไม่พูด ขอนิ่งไว้ คิดว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุด แต่ก็กลับถูกกระแสสังคมวิพากษ์วิจารณ์กลับมาที่ทั้งคู่ สิ่งที่หนิงเสียใจคือคนเราที่เป็นเพื่อนกัน เวลามีปัญหาทะเลาะกัน เราควรจับมือกัน มองหน้ากัน เคลียร์กัน มันจะได้จบ จะไม่เอาไปพูดลับหลัง พอพูดลับหลังแล้วมันไม่เคลียร์ ทั้งๆที่เราอยากเคลียร์มาตลอด แต่สิ่งที่ได้ยินมา เราอยากจะพูด อยากบอกสังคมว่าคืออะไร แต่พูดไม่ได้ เพราะสิ่งที่เราจะพูด เขาคงไม่อยากให้เราพูด เพราะถ้าเราพูดทุกอย่างจะพังหมด พังยิ่งกว่าเพื่อน ครั้งนี้ยอมให้ทุกคนมาลงที่เรา และครั้งนี้ขอพูดครั้งสุดท้าย ไม่อยากให้พูดถึงเรื่องความสัมพันธ์เพื่อนอีก ซึ่งหลังจากหนิงปณิตาและกระแตสุภักษรได้มาเปิดใจ คุณแม่ลูกสองอย่างเป้ย ปานวาดเคลื่อนไหวแล้ว หลังหนิงปณิตากระแตสุภักษรกล้ำกลืน พูดปมร้าวแตกคอกลางรายการแฉ ซึ่งงานนี้เป้ย ปานวาดก็ได้ลอยตัวเหนือดราม่ายังไม่ออกมาแสดงความคิดเห็นดังกล่าว เพียงแต่ได้รีโพสต์สตอรี่ชาวเน็ตที่ติดตามผลงานละครล่าสุดของเธออย่างเรื่อง วานวาสนานั่นเอง ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิวขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ